Speak out. Speak out.
ยังอยู่กับ Speak Out ในช่วงนี้ครับ และช่วงนี้ครับ โอ้โห เรียกว่าจุใจ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ทั้งสามท่านอยู่กับเราพร้อมเลยคุณท็อปฮะ
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญท่านนี้จะเป็นผู้ที่มาปฏิปต่อเรื่องราวของละครเวทีเรื่องนางเหมียวย้อมสีเนี่ยนะคะ
เออ
ให้สมบูรณ์ต้องขอต้อนรับดรเสรีวงษ์มณฑาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะ
โอ้โห วันนี้มาครบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์ขาเมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องโอ๊ตกับปุยฝ้ายแล้ว
ขา
อาจารย์ขาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอาจารย์ต่อเลยค่ะ ว่าคู่นี้เขามาเจอกันได้ยังไงคะ
คือพี่เนี่ยจะทำละครปีละเรื่อง
ครับ
ค่ะ
<coughs> หลังจากที่ร้างลาไปยี่สิบกว่าปี
ฮะ
ไม่รู้กล้องทันหรือเปล่าแต่ท็อปว่าเขาทันแน่นอน
ทันน่ะ
แล้วทานหา NangMewYomSee ดูอาจารย์
ไป หนูไปเป็นลูกมือเขาเขาไปเป็น costume
ไม่ใช่หมายความว่าสมัยที่บนเทียนอ่ะ
ทันค่ะ
อายุหนูขนาดนั้นแล้วเหรอพี่ว่าหนูหน้าเด็กนะ
หนูทำหนูทำ costume อาจารย์
เหรอพี่ว่าหนูหน้าเด็กนะ
ได้อู้โอ้
อ้าวอาจารย์อย่างนั้นหมายความว่าหนู
ไม่ใช่
หนูทำเนี่ยหนูทำ costume
ของหนูพี่รู้อายุไง
อ๋อค่ะ
แหมก็มีลูกมีเต้ามันก็ดูออกทำไมคนไม่มีลูกเราดูไม่ออก
หนูหนูไปทำเดือนละสามพันเองตอนนั้น
อ่า ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเราทำละคร
ค่ะ
ถูกแล้วที่ก้องบอกเดือนละสามพันพ่อเด็กที่เล่นตัวประกอบสมัยก่อนนะห้าร้อย
ต่อเดือนนะฮะ
ต่อเดือนค่ะ
โอ้โห
ไอ้ไม่ไม่จะต่อรอบห้าร้อยต่อรอบ
ค่ะ
อืม
ส่วนเด็กทำไฟเด็กทำเสียงก็สามร้อยต่อรอบ
อ
มา
ประมาณ
ืม
ด้วยใจใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะฮะ ละครที่มนเทียนสมัยนั้นเนี่ยเล่นกันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
วันเสาร์เล่นสองรอบอาทิตย์เล่นสองรอบ
ฮะ
อืมเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอาทิตย์หนึ่งเราเล่นแปดรอบนะครับ
อืม
คนดูตรึมครบอะไรต่างๆนานาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำกันหลายเรื่องโดยที่ถ้าเรื่องไหนที่ฮิตหน่อยเนี่ย อ่าอย่างชั้นวิชาระยะของพี่เนี่ยอยู่หกเดือน
โอ้โหฮะ
นะคะแล้วเรื่องอื่นก็จะอยู่ประมาณสามเดือน
ค่ะ
และเรื่องปกติจะอยู่ประมาณสองเดือน
อาจารย์คะเดี๋ยวก่อนคือเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจเขารู้จักโรงละครเอ็มเธียเตอร์แล้วไม่ก็รัชดาลัย
ไม่เข้าใจ
อ่า
แต่ตอนนี้ที่มณเฑียรเนี่ยลักษณะโรงอะไรยังไงเป็นยังไงคะ
คือจริงๆนะทีแรกมันเป็นผับ
ค่ะ
นะฮะเป็นผับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคุณถาวรก็เป็นคนที่อยากจะส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยได้ดูละครเวที
ค่ะ ครับ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนผับมาเป็นโรงละครชื่อโรงละครมนเทียนทอง
อ
ที่โรงแรมมณเฑียร
ื
ใช่อยู่ใต้ถุนโรงแรม
ม
อืม
มนเทียน
ค่ะ
ฮะ
นะคะนั่งได้ประมาณสองร้อยคน
ค่ะ
ครับ
นะคะจากนั้นก็ไปหาคนมาทำก็จะมีพี่เล็กภัทรวดีบ้างมีภาสุรีภาวิไลบ้าง
ฮะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีพี่บ้างแล้วก็คือก็หลายคนที่ไปทำ
ครับ
ค่ะ
นะฮะพี่สุประวัติด้วย
พี่งัดพี่งัด
พี่ต้อ
อ่าพี่งัดอะไรต่างๆก็นะก็คือเรื่องเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ฮิตมากๆก็จะประมาณสองเดือนสองเดือนสองเดือนถ้าฮิต
อ๋อ
ครับ
ก็จะประมาณสามเดือนของพี่ปาไปประมาณหกเดือน
หกเดือน
อืม
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วพอเรามีการเล่นกันเนี่ยสิ้นปีเราก็จะมีการประกวดกัน
ค่ะ
แล้วก็จะได้หน้ากากทองค
อืม อ
อื
ำนะฮะ
มื
อย่างชั้นพิชานิยะเนี่ยก็ได้เป็นละครยอดนิยมในหน้ากากทองคำในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ม อืม
ปีต่อมาก็เป็น เจ้าสาวไม่สิงของพี่อีกนะ
ค่ะก็ได้
ครับ
อ่าก็ได้เป็นรางวัลอ่ายอดนิยมอีกด้วยหน้ากากทองคำ
รางวัล ค่ะ
นะครับ
อืม
พี่เข้าชิงหน้ากากทองคำตัวเอกกับพี่อีทสุประวัติ
ครับ
แล้วก็พี่สุวัสดิ์เขาก็ได้ไป
อ๋อ ค่ะ
พอปีต่อมาพี่ทำอ่าหัวใจไม่เป็นเอดส์แล้วก็หนุ่ยลูกศิษย์พี่เนี่ยเขาทำ NangMewYomSee
อื
NangMewYomSee ก็ได้เป็นละครยอดนิยมได้หน้ากากทองคำในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
แสดงว่าเล่นหลายรอบอาจารย์
เขาสามเดือน
อ๋อ
ของพี่สองเดือนกว่า ของเขาสามเดือนเต็มแล้วก็ อรพันธ์ก็ได้เป็นได้กากทองคำตัวนำยอดเยี่ยม ดวงตาตุงคมณีก็ได้หน้ากากทองคำตัวประกอบยอดเยี่ยม
อ๋อ
จากเรื่อง NangMewYomSee นี่
จากเรื่องนางเหมียวย้อม
อ
นะคะ
สีค่ะ
ื
อืมค่ะ
ม ก็บทที่พี่นิดเล่นก็คือบทที่น้องปุยฝ้าย
ถูกต้องค่ะ
แสดงอ๋
อ่าฮะ
แต่อาจารย์ไม่ได้เล่นใช่ไหมคะเรื่องนี้
อ
ไม่ได้เล่นตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าพี่เองเล่นไอ้เจ้าสาวไม่เอเล่นเรื่องหัวใจไม่เป็นเอดอยู่
แล้วทำไมอาจารย์ติดใจอะไรถึงวันครั้งนี้หยิบ NangMewYomSee ซึ่งครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำหรอกทำไม
ก็คือพี่พยายามจะละครฮิตของมนเทียนมาทำไง
อ๋
ครับ
ก็ทีแรกตั้งใจว่าจะทำผู้ชายระยะเสร็จแล้วก็มาเจ้าสาวไม่ซิง
อ
ฮะ
ค่ะ
เจ้าสาวไม่ซิงหาบทไม่เจอบทหาย
อืม
และไม่ได้อยู่ในคอมด้วยรุ่นนั้น
อ่าไม่มีในคอมด้วยบทหายก็เลยอ่ะงั้นปีถัดมาจากสองเก้าเป็นชั้นวิชาระยะของพี่ปีที่สามสิบปีสามศูนย์เนี่ยก็เป็นเจ้าสาวไม่ซิงของพี่แล้วพอปีสามหนึ่งเนี่ยก็เป็นอ่านางเหมียวย้อมสีของหนุ่ย
อ๋อ นางเหมียวย้อมสี
อื
เพราะฉะนั้นเมื่อพลาดจากปีของนั้นถ้าเกิดหาบทเมื่อไหร่ก็จะมาทำอีกทีนะ
ม
ฮะ
<laughs> ก็เลยมาหยิบเรื่องนี้นางเหมียวย้อมสี
ก็เลยมาหยิบเรื่องนี้ซึ่งเป็นเป็นหน้ากากทองคำเหมือนกันแล้วไม่ใช่หน้ากากทองคำน้อยๆด้วย
ค่ะ
ฮะ
เป็นหน้ากากทองคำทั้งทางด้านตัวแสดงนำตัวแสดงประกอบแล้วก็ยอดนิยม
โอ้โห
ตัวแสดงประกอบชายเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
โอ้โห
อาจารย์คุณหัวเราะนี่กดดัน
กด กดดันกดดันทันที
ครบ ครบเลยนะฮะอาจารย์
อ่าฮะ
รู้ว่าเรื่องนี้หน้ากากทองเยอะที่สุดเหมือนกันนะฮะเยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่
เรื่องนี้นี่บทนี้เขาเป็นดั้งเดิม original เป็นของไทยหรือว่ามีที่มายังไงฮะ NangMewYomSee
คือ NangMewYomSee เนี่ยถ้าแต่เดิมเนี่ยหนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่เนี่ยนะคะเป็นละครที่เขียนโดยเซอร์เบอร์นาร์ดชอว์
ครับ
แล้วพอเขียนแล้วเนี่ยมันชื่อพิกเมเลียนแล้วก็มาเป็นละครเวทีที่ลอนดอนเนี่ยก็ชื่อ
อืม
My Fair Lady
อ๋อ
อื
ใช่ไหมคะอ่า
ม
ค่ะ
แล้วพอตอนหลังก็มาตอนที่เป็น My Fair Lady ละครเวทีเนี่ยก็เป็นเร็กแฮร์ริสันกับจูลี่แอนดรู
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วตอนหลังมาเป็นหนังมาเป็นหนังก็เร็กแฮร์ริสันก็มา
อืม
เล่นเหมือนเดิมแต่ว่านางเอกเปลี่ยนจากจูลี่แอนดรูเนี่ยมาเป็นออดรีย์ เฮปเบิร์น
ค่ะ
นะคะชื่อ My Fair Lady นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ก็อาจารย์มัทนีเอามาเล่นที่ธรรมศาสตร์ก็ตั้งชื่อภาษาไทยว่าบุษบาริมทาง
อ
หนูได้ดูโรงเรียนเก่าหนูเนี่ยเอาขึ้นรถ
ืม
ทัศนศึกษาไปดูกันนะคะที่โรงเรียนวัฒนา
อ่า
อืมอ๋อเราเราไม่ทันใช่ไหมเกิดไม่ทัน
พาไปดูละครเวที นะคะทันค่ะทัน
อ่าก็เป็นบุษบาริมทางหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือละครก็ฮิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ละครก็ฮิตเพราะฉะนั้นตอนที่มาเป็นมนเทียนเนี่ยหนุ่ยเขาก็เลยมาทำตอนนั้นเนี่ยหนุ่ยเขาก็บอกเออบุษบาริมทางเป็นชื่อที่อาจารย์มัทนีใช้ไปแล้วหนุ่ยเขาก็ไปแปลงบทไปแปลงบทเสร็จแล้วเขาก็มาหันถามพี่ไปถามพี่ปรึกษาพี่ว่าเอายังไงดีพี่บอกก็เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสตราจารย์ซึ่งคนนี้เขาเรียกเป็นศาสตราจารย์นะ
อืม
ครับ
คะทางด้านภาษาศาสตร์จับเอาสาวน้อยร้อยช่างซึ่งอยู่ข้างถนนเนี่ย
อืม
นะคะ มาสอนให้พูดจาเป็นผู้ดีผู้ดี
อ๋อ
อืม
พี่บอกเอางี้ละกันทั้งนั้นก็เราตั้งชื่อไม่ให้ซ้ำกันเราก็ตั้งชื่อเป็น NangMewYomSee
อ๋อพ่อเอามาชุบตัว
อ๋ออาจารย์มนคิด อาจารย์มนคิดชื่อเอง
ใช่พี่เป็นคนคิดชื่อตั้งแต่สมัยมนเทียนนู่นแล้ว
โอ้โห
อาจารย์ขาพออาจารย์บอกถึงบทบาทของคุณโอ๊ตแล้วว่าจะเป็นนักภาษาศาสตร์เนี่ย
ครับ
อ่า
ไหวเหรอคะทำไมถึงเลือกเขามาคะ
พี่ไปดูละครเขารู้สึกกล้องกันเล่นด้วยเรื่องนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ที่ เอ็ม Theater
ค่ะ
อ่า
ครับ
เขาเล่นเป็นสองบทบาท
อื
ครับ
เรื่องอะไรคะคุณโอ๊ต
ม
<laughs> เรื่องอะไรนะที่เราช้ำๆใจกันอยู่อะ
ที่ไม่ได้เงินอาจารย์
เออนั่นแหละ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออลืมแล้ว
เรื่องอะไร
<laughs> อะไรเขาเล่นดีมาก
อะไร อ่า
พี่ไปดูแล้วเขาเล่นเด่นเล่นดีมาก พี่ก็บอกเอาละถ้าพี่ทำละครเมื่อไหร่ก็ตามพี่จะต้องเอาเด็กคนนี้มาเล่นด้วย
อืมโอ้ย
ใช่ไหมคะ
เขา
หลายปีนะอาจารย์
คือชื่นชมฝีมือ
ก็หลายปีคือคือมันจำอยู่ในใจไงพอพี่เอาเอาชัพชาญยะมาเล่นบอกเอาละบทอั้นเนี่ยพี่จะเอาเขามาเล่น
อ๋อ ครับ
แต่เขาไปแพ้ที่เขาไม่มีกระแสปีนั้น
อืม
ในที่ประชุมก็เถียงพี่กัน
อ๋อ
บอกว่าโอ๊ตยังไม่มีกระแสตอนนี้ นะคะ
ก็เลยไม่ได้
ก็เลยเอา X ก็แล้วกันเพราะตอนนั้น X ถ่ายวอลลุ่ม
อ๋อเอาเอ็กมาเล่นอืม
อ่า X กำลังมีกระแสถ่ายวอลลุ่มเนี่ยใช่ไหม
กับพี่ติ๊กเหรอคะ
อืม
อ่าก็เลย X ได้ไปพี่ก็แพ้โหวตอะ ใช่ไหม
ค่ะ
พอมารอบนี้พี่ก็บอกพี่ยังยืนยันโอ๊ตเหมือนเดิม
อืม
อืม
คราวนี้ไม่มีใครเถียงพี่ได้เลย
เพราะว่ากระแสเขา
เพราะว่า
เขาเป็นผัวคนแรกของเรยา
มา อ่
ใช่คุณ
จะมาเถียงพี่นะ
า
พ่อสินธร
อ่าคราวนี้มีใครกล้าเถียงพี่เลยเพราะโอ๊ตเขาเล่นดีแล้วอย่ามาเถียงกันนะไม่มีกระแส
อืม
เออนี่ใช่แล้วนะ
อ่ารอบนี้เขามีกระแสก็เลยได้โอ๊ตมา
แต่โอตะรักปุยฝ้ายล่ะอาจารย์นางเอก
อ่าส่วนปุยฝ้ายเนี่ยเนื่องจากว่าละครเรื่องนี้มันต้องเล่นจากเด็กกระโปโลที่พูดภาษาอีสาน
ครับ
จนกระทั่งศาสตราจารย์เขารำคาญ
อืม
ใช่ไหมแล้วมันต้องมีร้องเพลงด้วย
ครับ
เป็นใครล่ะเราก็เคยดูละครทีวีเขาแล้วก็อืม เด็กคนนี้พูดภาษาอีสานได้แล้วร้องเพลงเพราะ
อืม
เออ
หน้าตาสวยด้วยเพราะฉะนั้นเอาปุยฝ้ายละกันปุยฝ้ายนี่ไม่มีไม่มีใครเสนอชื่ออะไรมาแข่งเลยนะชื่อเดียวเลยจบเลย
โอ
ได้เลย
จ้บเลยในที่ประชุมเนี่ยชื่อเดียว
โอ้โห
โอ้โห
เลยจบ
น่าภูมิใจจริง
หลังจากร่วมงานทั้งสองท่านละ
อืม
เป็นไงบ้างอาจารย์รู้สึกไงบ้าง
ขยันมีวินัยตั้งใจอุทิศสุดฤทธิ์สุดเดช
ๆโอ้โหทั้งคู่อะฮะ
ตรงกับ character ในในละครเวทีเรื่องนี้เลย
<laughs> ไม่ใช่เลยรายนี้ในในละครเวทีเป็นคนไร้หัวใจ
อืมแล้วตัวจริงอาจารย์
พอดีพี่ไม่ได้ลิ้มหัวใจเขา <laughs> ก็ไม่รู้เขามีหัวใจหรือเปล่า คืออย่างนี้ยิ่งเมื่อกี้ท่อนเมื่อกี้สัมภาษณ์กันไปบอกมีคนที่ชื่อลินดาแล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่รู้แล้วเขาจะยังไงก็ช่างเขาตัวจริงก็จะมีหัวใจไม่มีหัวใจช่างเขาเถอะ
โอ้โห
นะโอเคแต่เขาเป็นคนมีวินัยมาก
อืม
ขนาดเราซ้อมกันขยันขนาดนี้ผู้ชายคนนี้บ่นว่าไงรู้ไหม
ฮะ
ทำไมไม่ซ้อมเยอะกว่านี้
โอ้เหรออาจารย์โอ้ย
จริ งๆนี่เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆจริงๆ
จริงเหรออาจารย์
ไม่หรอกอาจจะว่าเซลล์อะไรบางอย่างเขามัน
<laughs> เสื่อมเสื่อมต้องเพิ่มให้เยอะ
เสื่อมไปแล้วก็เลยอยากจะ บ่อยๆหน่อย
ส่วนปุยฝ้ายโอ้โหไอเราเคยดูเขาตอน เอ เอฟ แล้วเนี่ยพอเขาร้องเพลงให้เราฟังนะเราไปฟังแบบเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้ไม่ได้เป็น
อืม
เอ เอฟ ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่าง
ใช
อื
เงี้ย
่
ม
ผู้หญิงคงยากค่ะอาจารย์
เออใช่เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยเขามีสารตลาดสารตลาด
ใช
ค่ะ
่
เขามีคนแก่มีผู้หญิงและมีกระเทย
อืม
เออ
อ่า
หมด
อ่ะจริงๆคือเวลานั่งดูเนี่ยนะนึกอย่างอย่างเช่นตอนสมัย
จริง
เอ เอฟ สองเนี่ยนะ
ค่ะ
กระรอกน้อยเนี่ยนะคะ
อ่า
คนแก่ก็ดูโอ๊ยน่ารักน่าเอ็นดูเอาโหวตให้แล้ว
อ่า
ๆอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าส่วนผู้หญิงอู้หล่อมากใช่ไหม
โหวตอีก
อ่าพอกระเทยน่ากิน
อ่า
โอ้อาจารย์
ครบเลย
กวาดสามตลาด
สามตลาดคะแนน
อ่า
กวาดเกลี้ยง
สูงลิ่วเลยใช่
อ่า
อาจารย์แล้วเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เป็นเบื้องหลังอย่างเดียวเลยป่ะคะ
ไหม ไม่พี่เล่นทุกทีอุ้ยละครพี่เนี่ยนะ
นั่นไงนั่นไง
อ่า
เขียนบทกำกับแสดงนี่มันเป็นของธรรมชาติพี่
โอเค
เออ
เมื่อกี้หนูถามว่าปุยฝ้ายทำอะไรมาบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เนี่ยในวงการบันเทิงพี่ทำครบหมดเลยนะ
เออทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม
อ่าพี่แสดงหนังพี่แสดงเวทีพี่แสดงทีวีพี่แสดงเวทีพี่เขียนบทพี่กำกับ
โอ้โห
พี่แต่งเพลง
เดินแบบอาจารย์เดินแบบต้องเคยสิอาจารย์หนูว่า
โอ้โห
ไม่เคยเดินแบบไม่เคย
เดินแบบกิติมาศักดิ์ไม่เคยเหรออาจารย์
ไม่แต่อาจารย์เป็นถ่ายแบบและเป็นพรีเซนเตอร์สลิมอัพไง
ไม่เคย แต่เป็นพรีเซนเตอร์สลิมอัพแต่ถ้าเป็นในแบบเดินบนเวทีนี่ไม่มีไม่เคย
อ่า อ่า
ต้อง
เดินลำบากไม่รู้จะเดินท่าไหน
อย่างเงี้ยหนูว่าต้องต้องบอกสักคนตรงนี้อาจารย์
เดินท่ายากเดินท่าไหนเดิน
แล้วเรื่องนี้อาจารย์ก็เล่นเนี่ยไม่ได้เล่น
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยโอเคพอเรื่องนี้มาปั๊บก็มานั่ง
อ่า
casting ตัวเรียบร้อยแล้วแล้วตัวเราจะเล่นอะไร
ครับ อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าบทที่จะหาเล่นเนี่ยมันยากก็บังเอิญมีบทที่ดวงตาตุมพนีเขาเล่นไว้คือแม่
ครับ
พี่เลยตัดสินใจ เอาแล้วว่าฉันจะเป็นแบบแฮร์สเปรย์
เออ
ดวงตามาเป็นอาจารย์ดรเสรีวงศ์มณฑา
อ่าเพราะว่าแฮร์สเปรย์เนี่ยที่ละครบรอดเวย์เขาก็ใช้ผู้ชายเล่นเป็นแม่
ค่ะ อ่า
อ่า
แล้วพอมาเป็นหนังแฮร์สเปรย์เนี่ยก็จอห์นทราโวลต้าเล่นเป็นแม่เห็นไหม
อ่
ค่ะค่ะ
ถ้าจอห์นทราโวลต้าล่ำบึกขนาดนั้นเขาเล่นเป็นแม่ได้ทำไมฉันจะเล่นไม่ได้
า
อ่า
เราก็เลยมีภาพไหมชมท็อปโอ้โห
ไหนคุณต้อง
เรียกว่านะฮะ นี่ค่ะ
คุณแม่จำไม่ได้เลย
นี่คุณแม่นะนี่คุณแม่อยู่นี่
นี่แต่น่า เสียใจมากเลยนะ
close up close up
ทำไมฮะอาจารย์
มีคนมายืนดูโอ้ยอีผักบุ้งเล่นด้วย
นี่อ่ะ
จริงเหรอครับอาจารย์
จริงพี่กรี๊ดเลย
ผักบุ้งเนี่ยเขาจะเป็นนางโชว์ที่แต่เป็นพิธีกรเก่งมากเลยนะอาจารย์
ใช่ไงแต่เขาไม่สวยอ่ะ
จำไม่ได้ ไม่โถ
แต่อาจารย์แต่งแปลกมาเลยนะหนูก็จำไม่ได้ที่อาจารย์ไม่รู้นะเนี่ย
จำไม่ได้แต่พี่พี่ว่าพี่สวยกว่าผักบุ้งนะ
ไม่อาจารย์ค่ะอาจารย์เป็นคนเปลี่ยนลุคตัวเองเลยป่ะคะทำเป็นแบบยอมเป็นลุคได้ป่ะบางคนก็ไม่ยอมนะเป็นแม่แล้วมาใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้า
อืม
ท็อปถ้าเราเป็นนักแสดง เราต้องเล่นได้ทุกอย่างพี่นะเล่นเป็นมาเฟียก็เล่นแล้วเล่นเป็นตะแปะแก่ก็เล่นแล้วเล่นเป็นอ่าอะไรล่ะข้าบดีในเรื่องโคลนนิ่งคือคือมันก็เล่นมาทุกบทอ่ะ
ไม่เข้าใจอาจารย์แต่อาจารย์เขียนบทเองกำกับเองเราก็น่าจะทำลุคเราให้มันดูเก๋ๆสวยๆอะไรอย่างงี้ไม่เลย
อ๋อเคยครั้งเดียวในชีวิตที่ทำแบบนั้น
ตอนไหนฮะอาจารย์
สมัยเล่นละครการกุศลที่ธรรมศาสตร์พี่เป็นคนเขียนบท
แต่เราเห็นในงานแถลงข่าวอาจารย์ก็แต่งสวยนะ งานแถลงข่าวอ่ะ
ไม่ใช่ ก็คือตอนหลังพี่สวยไง
เอ
อ๋อ
ตอนหลังเนี่ยสวย
อ
ทีนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยทำละครเวทีที่ธรรมศาสตร์เป็นละครการกุศล
ฮะ
มันก็มีเรื่องที่ว่าในที่สุดแล้วคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นเป็นเทวดาคอยแกล้งเด็กมนุษย์เนี่ยมันแก่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม ฮะ
พี่ไม่ยอมแต่งแก่พี่เขียนบท
อืมก็จะทำไงฮะ
แล้วบอกบอกแล้วว่าให้กินอ่า น้ำอมฤตที่จะทำให้ไม่แก่ดันไม่กินกันดูนะแก่หมดเลยฉันอยากกิน
เอามา
อ๋อใน
รอดไป
ไม่ยอมไม่ยอมแต่งแก่ไง
เรื่องเออ
บทอยู่ในมือเรา
อ่ะ
ก็เลยกลายเป็นเทวดาสวยอยู่คนเดียว
คุณท็อป
ขา
นักแสดงเยอะมาก